เมื่อพูดถึงเด็กนักเรียนที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว คนอาจจะนึกถึงการไปเรียนในโรงเรียนที่ไกลจากบ้านจึงต้องเช่าบ้านหรือหอพักอยู่คนเดียว เด็กหนุ่มในเรื่องบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขาได้เริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ถ้านี่หมายความว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหรือห้องเช่าเป็นวันแรก เช่นนั้นทำไมเขาถึงรู้ว่ายายข้างบ้านจะออกมารดน้ำต้นไม้ทุกเช้า แสดงว่าเขาไม่ได้เพิ่งย้ายมา นี่เป็นบ้านเดิมที่เขาอาศัยอยู่มานานแล้วกับพ่อแม่ของเขา เช่นนั้นแล้วพ่อแม่ของเขาไปไหน ตอนต้นเรื่องมีคำบรรยายว่า แม้จะถูกพ่อแม่คัดค้านแต่ผมก็ผ่าฟันอุปสรรคได้สำเร็จ สังเกตว่าตรงจุดนี้ไม่ได้ใช้คำว่า ฝ่าฟันอุปสรรค ที่หมายถึงการเอาชนะหรือก้าวข้ามอุปสรรค แต่ใช้คำว่า ผ่าฟันอุปสรรค นี่หมายถึงอะไร หมายถึงทั้งผ่าทั้งฟันด้วยมีดหรือของมีคมหรือไม่ แล้วอุปสรรคนี้คืออะไร ก็คือพ่อแม่ที่คัดค้านการอยู่คนเดียวใช่หรือไม่ อุปสรรคถูกผ่าถูกฟันหมายความว่าพ่อแม่ถูกเขาสังหารและชำแหละเป็นชิ้นๆด้วยมีดแล้วหรือไม่ มีคำบรรยายว่าเขาแบกถุงขยะอันหนักอึ้งไปทิ้ง ในถุงขยะนี้มีอะไรทำไมถึงหนักอึ้ง หรือว่าพ่อแม่ของเขาจะอยู่ในถุงนี้